สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง Poke File นะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ fan-made ของโปเกมอนตัวหนึ่งที่ทุกคนชื่นชอบมากนะครับผม ซึ่งก็คืออีบุยนั่นเองนะครับ แน่นอนเนาะอีบุยเป็นโปเกมอนที่สามารถแปลงร่างได้หลายธาตุนะครับ แต่ว่า Official มันเพิ่งมีแค่เจ็ดธาตุนะเนาะวันนี้ก็เลยอยากพาไปดู fan-made ของอีบุยธาตุที่ยังไม่มี หรือบางธาตุมันก็มีแล้วแหละ แต่เขามาปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดูแบบแหวกแนวไปหน่อยนะครับ เออ วันนี้เลยรวบรวมมาให้คนดูนะครับ แต่ว่านี่คือคลิปแรกนะ ยังมีคลิปสองอีกนะครับ แต่ว่ามันเยอะเนาะ fan-made ของอีบุยอ่ะมันเอามาลงมาคลิปเดียวคงจะไม่ไหวนะครับ เออเลยแยกคลิปดีกว่า อ่าไปฟังดีกว่านะครับ ตัวแรกก็คืออีบุยธาตุน้ำหรือใช้ต้นแบบจากชาวเวิร์ดนั่นเอง ผมว่าสวยนะ สวยกว่าชาวเวิร์ดตัวจริงอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมว่าสีมันดูกลืนกันดีเนาะและรู้สึกถึงความเป็นธาตุน้ำเลยอ่ะสวยดีนะครับ ตัวต่อไปก็คืออีบุยธาตุ fairy ต้นแบบจากนิมเฟียนะนิมเฟียตัวจริงมันก็สวยอยู่แล้วแหละเนาะเป็นแบบริบบิ้นนะนะแต่ว่าตัวนี้ทำเป็นแบบเหมือนแบบนางฟ้าเนาะมีแบบปีกทั่วตัวเลยทั้งหูทั้งหลังอะไรเงี้ยสวยมากเลยนะน่ารักดีนะครับ ตัวต่อไปก็คืออีบุยธาตุมังกรนั่นเอง ก็สวยเหมือนกันนะ สีเขียวกับแดงเท่มากเลย ผมว่ามีปีกที่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับ เออ น่าสนใจ ต่อไปก็คืออีบุยธาตุน่าจะเป็นธาตุดินหรือไม่ก็หินนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เออ นั่นแหละ ก็คล้ายๆกับเหมือนอะไรดีอะใบไม้หรือยังไงเนี่ยแหละ มาเกาะตามตัวนะครับผมแต่ว่าก็สวยดีนะ อืม ตัวต่อไปก็คืออีบุยธาตุเหล็กนะครับ ตัวนี้อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับใส่หมวกอยู่เลยเนาะเออ แล้วก็มีร่างเป็นเหล็กนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับผมนะ ก็พอใช้ได้ แต่มันคล้ายแบ็กกี้ไปหน่อยนะ อืม ตัวต่อไปก็คืออีบุยธาตุต่อสู้เนี่ย ตัวที่ผมชอบที่สุดเลยก็ว่าได้นะผมมันเท่มากเลยอะดูปั๊บรู้เลยว่าคืออีบุยธาตุต่อสู้อะเห็นไหมเหมือนกับใส่นวมที่ขาทั้งสี่ข้างแถมยืนเป็นสองขาได้ด้วยเท่มากๆนะผม มีการพันผ้าไว้ที่ขาทั้งสี่ข้างด้วย โอ้โห เท่มากเลย อยากให้มีจริงมากเลยตัวนี้ผมมาบอกเลย ตัวต่อไปก็คืออีบุยธาตุแมลงนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็สามารถสื่อความเป็นแมลงออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ดูปั๊บรู้เลยนะว่าเป็นอีบุยธาตุแมลง อืม ตัวต่อไปเป็นอีบุยเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นร่างวิวัฒนาการของอีบุยปกตินะครับผมให้มันดูแบบตัวใหญ่ขึ้นนะเนาะเออ ก็สวยนะ แต่มันแอบคล้ายบูสเตอร์ไปหน่อยนะผมว่า อืม ตัวต่อไปอีบุยธาตุพืชนะผม คล้ายๆกับธาตุ fairy เลยนะแต่จริงไม่ใช่ธาตุพืชนะครับผมนะสวยดีเป็นอีบุยแบบสีชมพูเหมือน น่าจะเป็นดอกซากุระแน่ๆเลยนะครับ สวยดี ต่อไปก็คืออีบุยธาตุน้ำแข็งนั่นเอง อันนี้ก็คล้ายๆชาว บูสเตอร์อีกนั่นแหละ แต่ว่าเป็นธาตุน้ำแข็งไงสวยนะ ดูนุ่มดีดูคอมันดีสวยนะครับ ตัวต่อไปก็คืออีบุยธาตุพลังจิตนะผม ผมชอบหูที่ยื่นลงมามากเลยสวยมากเลยนะครับ มีเหมือนลูกแก้วด้วยอ่ะ โอ้โห เจ๋ง เจ๋งมากเลย ตัวต่อไปก็คืออีบุยธาตุความมืด จริงๆก็มีไปแล้วคือแบ็กกี้อะเนาะ แต่ว่าบอกกันเลยว่าตัวนี้เนี่ย โอ้โห เท่มาก ดุดันมาก ผมโคตรชอบเลยนะครับ เออ จริงๆ อยากให้มีจริงมากเลยตัวเนี้ย เหมือนกันกับตัวต่อสู้อะต่อไปคืออีบุยธาตุสายฟ้าหรือซันดาร์นะผม แต่ว่าตัวเนี้ยผมว่าซันดาร์ดูเท่กว่าหน่อยนะ อันนี้มันดูก็สื่อความเป็นสายฟ้าได้ดีแหละ แต่ว่าผมว่าซันดาร์ตัวจริงดูดีกว่านะครับ เออ ตัวต่อไปก็คืออีบุยธาตุหินนั่นเอง ก็สื่อความเป็นหินดอกไม้ดีนะ เหมือนมีหินตรงคอ ตรงหู ตรงขา ตรงแขนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ดูดีนะ ใช้ได้เหมือนกัน อีบุยธาตุไฟ ผมว่าบูสเตอร์อ่ะดีอยู่แล้วนะผม ผมว่าตัวนี้มันแปลกๆไปหน่อย มันไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็สื่อความเป็นธาตุไฟออกมาได้ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ เออ ถือว่าใช้ได้เลย นี่คือแฟนเมคชุดแรกของอีบุยนะผม ยังมีอีกนะ ต้องไปดู อี พี สองนะครับ เออ ก็ถือว่าคนทำแฟนเมคนี่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะธาตุต่อสู้กับธาตุมืดอ่ะ โคตรเท่เลยนะครับ อยากให้มีจริงมาก ก็มีประมาณนี้แหละครับ ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ